ปวดแล้วก็ชาที่บริเวณต้นโคนขานะครับแล้วก็ไล,ล่ลงไปเนี่ยกล้ามเนื้อมันจะตึงนะครับเส้นเอ็นจะตึงแล้วก็ขา,ขาแข็งฮะขาลักษณะเหมือนขาแข็งส่วนข้างขวาเนี่ยนะครับมีปัญหาเรื่องหัวเข่านะครับหัวเข่านี้จะดังก็แคบกบแคบเวลาเดินนั่นแหละครับแล้วก็ตอนนี้เป็นผมเป็นมาประมาณห้าปีกว่านนู้สึกจะไม่ไหวนะครับผมไม่ไหวแล้ว ผมก็เลยมากินนะครับวันุีขึ้นผมมากินกาแฟครับพโอ้ประมาณกินตอนเช้านะครับตอนเช้าพอไม่ถึงเที่ยงนะฮะไออาการปวดขาที่ผมเป็นเนี่ยมันทุเลาพอวันที่สองกินเข้าไปนี่ประมาณก็ประมาณเที่ยงนะครับประมาณเที่ยงขารู้สึกมันเบาๆนะขามันเบาแล้วมันเดินมันก้าวได้เดินกว้างขึ้นนะครับไกลขึ้นนั่นค,คือว่าอาการปวดไม่มี แล้วผมลองบีบี่ขาดูนะครับมันไม่แข็งนะตามเนื้อนี่นี่โอเคแล้วนะฮะก็แปลกใจมากครับว่าเอ๊ะทำไมกินกาแฟนะครับกินกาแฟเข้าไปตัวนี้ทำไมมัน,นมันอาการมันดีขึ้นนะครับปกติแล้วผมจะเป็นคนที่มีความดันสูงอ่ามีเครื่องวัดนะครับซื้เครื่องวัดไว้ที้านก็วัดทุกวันวัดปกติของผมนี่จะต้อง140ขึ้นไปนะครับก็เลยวัดดูวัดความดันนะครับ เหลือร้อยี่สิบสองนะครับจากร4อยสสิที่วัดทุกครั้งอะทุกวันนะฮะร้อยสิขึ้นเนี่ยเหลือร2อยิบสองรู้สึกร่างกายมันสดชื่นนะครับระบบขับถ่ายอะไรก็ดีนะฮะป,ปกติผมปัสสาวะเนี่ยจะมันจะออกแบบกระปิดกระปอยนะครับกระปิดกระปอยแล้วพอได้กินกาแฟนี่มันมันไหลดีขึ้นนะปัสสาวะเนี่ยดีขึ้นเลยอันนี้นะครับก็รู้สึกดีใจมากนะครับแล้วก็แปลกใจด้วยว่า เออคือตัวเองนี่ผมเองผมซื้อพวกอาหารเสริมต่างๆที่บำรุงร่างกายเนี่ยเพื่ออยากจะหายจากตรงนี้แต่ว่าไม่ได้ผล<ม>ก็มาเจอกาแฟที่คุณนุยให้มาเนี่ยครับแล้วก็ซื้อมากินเนี่ยก็เลยมั่นใจและเชื่อมั่นมากเลยครับว่าอ่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเอ็นแอลเวนิเนี่ยดีมากๆเลยครับแล้วก็เป็นสิ่งที่เชื่อถือได้นะครับจากที่ตัวเองได้ได้ได้ทด,ดลองกินนะครับ